โอ้โห นะครับพี่น้อง สาวไทยไปอยู่อเมริกานะพี่น้อง ก็ได้ถ่ายนะ ได้ถ่ายว่ามีอะไรอยู่ที่นั่นบ้างนะครับนะ ที่เป็นสินค้าเขมรไม่มีเลยพี่น้อง ต้องหน้าแหกหน้าชา เพราะว่าประเทศไทยนะ ไม่ใช่ส่งให้เขมรเนี่ยมากที่สุดนะ เขมรเนี่ยน้อยที่สุดด้วยซ้ำ ไม่มีซื้อด้วยซ้ำเนาะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับ 28 ของโลกนะ แล้วก็ส่งออกเนี่ยอันดับ 1 ของโลกในด้านการส่งออกเกษตรนะ และอันดับ 12 ของโลกในด้านการส่งออกอาหารนะ ตาค้างไหมล่ะนะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ได้โม้นะ แล้วก็ไม่ได้ส่งออกให้กัมพูชาเนี่ย ให้เขมรเนี่ยเป็นอันดับ 1 ของประเทศ เขาส่งออกทั่วโลกติดอันดับ 1 นะครับ แล้วก็สาวไทยนะ ไปอยู่ต่างประเทศนะครับพี่น้อง ก็รีวิวอาหาร ไม่มีของเขมรนะ ไม่มีของเขมร ไม่มีของไอ้กัมพูชา ไม่มีสักนิดเลยนะครับ มีแต่ของไทยนะ ไม่ว่าจะเป็นไอ้น้ำกะทิมะพร้าวเนาะพี่น้อง แล้วก็อาหารการกินต่างๆ นะพี่น้อง มาม่าปลากระป๋องมีหมด นี่คือสินค้าที่ส่งออกนะครับนะ อันดับ 12 นะ ประเภทอาหาร ถ้าประเภทเกษตรคืออันดับ 1 ของโลกนะ โอ้โห นะครับพี่น้อง นี่แหละคือสิ่งที่ได้ฟังนะ ได้รู้ ก็อยากนำมาเล่าให้คนเขมรได้ตาสว่าง ได้ฟังกันว่าเป็นอย่างไร อาหารการกินเนาะ หรือว่าสินค้าที่ส่งออกนะ ก็ไม่มีเขมรอยู่ในนั้นเลย เพราะฉะนั้นจะปิดด่าน 100 ปีถึง 1,000 ปีก็แล้วแต่ เขมรไม่ได้มีค่าสำหรับคนไทยเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวยอดจะพาทุกคนไปฟังคลิปกันสักหน่อยครับ
คือ coconut milk ที่ฝรั่งบางคนเข้าใจผิดว่าเป็นน้ำผลไม้ โอเค Coconut milk from Thailand sell in America. I didn't see from Khmer or Cambodia product. Sorry everyone. So sorry. Cambo have no product from Cambodia. Only Thai products. Oh my goodness. Thailand closes more checkpoints on Cambodia border. What is going on? โอเค ปิดด่านประเทศไทยระหว่างกัมพูชา สมน้ำหน้าประเทศไทยก็จะล่มสลาย ไม่มีการค้าระหว่างแคมโบ Are you sure? แน่ใจเหรอคะ So I'll show you guys today what we had in America Thai products. แล้วไปดูกันนะคะว่าที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย มี product จากไทยอะไรบ้าง ถ้าปิดด่านไม่เปิดด่านเนี่ย ประเทศไทยจะล่มสลายเหมือนที่เขาพูดหรือเปล่า ฉันจะพาไปดูนะจ๊ะ ขณะนี้เราอยู่กันที่ อเมริการัฐเท็กซัส ว่าสินค้าไทยมาขายในอเมริกา ราคาเท่าไหร่และเยอะแค่ไหน เรามาดูข้าวสารกันค่ะ ข้าวสาร Jasmine Rice มาจากประเทศไทยนะคะ เพราะว่ามีภาษาไทยด้วย และก็มีข้าวหอมมะลิอย่างดี It's from Thailand, product from Thailand, no Khmer, no Cambodia. See, product of
สินค้าที่เป็นของเขมรนะครับพี่น้องไม่มีเลยนะพี่น้อง
Thailand, product of Thailand
มีแต่สินค้าไทยนะไม่ว่าจะเป็นห้างร้านต่างๆนะ
เห็นไหม ข้าวหอมมะลิพิเศษ
คือคนเขมรเนี่ยเขา หลงตัวเองนะครับท่านผู้ชมเนาะแบบว่า เหมือนมองตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์รวมของโลกนะแต่พอ ความรู้นะพี่น้องเท่าขี้มือเท่าเล็บมือนะไม่สามารถที่จะ ตอบโจทย์ได้นะครับพี่น้องไม่สามารถที่จะ ทำได้เหมือนขี้คุยมีแต่โม้มีแต่อวดนะครับพี่น้องนี่คือคนเขมรนะครับพี่น้องไม่มีศักยภาพมากพอนะครับที่จะมา สู้ไทยได้นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นไทยไม่มีเขมรนะก็ถือว่าสบายสบายนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะฉะนั้น รู้แล้วนะ ก็ให้จำเอาไว้ว่า ต่อให้ไม่มี คนเขมรมาซื้อสินค้าไทย เขาก็ไม่อดตายนะ แถมเขายังดีใจซะมากกว่าที่จะได้ส่งสินค้าออกไปสู่ต่างประเทศได้มากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นอย่าอวดดีอย่าอวดเก่งนะ อย่าอวดดีอย่าอวดเก่ง โอ้โหนะครับพี่น้องเขมรนะหน้าหงายนะครับไม่มีเลยนะครับไม่มีจากสารระบบต่างประเทศเลยไม่มีเลยอาหารเขมรอย่าบอกว่าจะส่งออกต่างประเทศเลย ผลิตกินเนี่ยผลิตได้หรือเปล่านะอย่าบอกว่าจะไปส่งไปนู่นไปนี่เลยผลิตใช้ในประเทศอ่ะ ให้มันได้ก่อนนะ ให้พออยู่พอกินก่อนนะถึงค่อย ออกนะถึงค่อยมีความคิดที่จะออกสู่ภายนอกเนาะออกสู่ตลาดโลกนะผลิต กินให้ได้ก่อนนะผลิตของใช้ ปกตินี่ให้ได้ก่อนขนาดไม้จิ้มฟันเนี่ย ยังใช้ของไทยเลยนะแล้วจะบอกว่ามาแบนสินค้าไทยนะแล้วก็ไทยนี่จะลำบากถ้าไม่มีคนเขมรซื้อคนไทยเขาไม่ง้อคนเขมรแล้วครับนะคนไทยเขาไม่ง้อคนเขมรแล้วนะเขาส่งไปต่างประเทศนะ อันดับที่ 12 นะครับ ที่เป็นประเภทอาหารนะ ถ้าการเกษตรนี่คืออันดับ 1 เป็นยังไงล่ะ นี่คือประเทศไทยทำได้แล้วคุณทำได้ไหม อันดับที่เท่าไหร่อะ ไม่ติดเลยนะ เหมือนถ้าบอกว่าไม่ได้อยู่ในแผนที่โลกด้วยซ้ำไปนะ แต่มาขิงไทยนะครับพี่น้อง มาอวดอ้างแอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยดีนะ ว่าตัวเองนี่เด่นสู้ไทยได้สบายๆ แต่สุดท้ายโป๊ะแตก ไม่มีอาหารที่เป็นของกัมพูชาหรือว่าของแคนโบเดียเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลย ตัดออกจากสารบบไปเลยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ สิ่งที่มันเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆ ก็ให้รู้ไว้ว่า คืออาหารการกินมีแต่ของไทยนะครับพี่น้อง มีแต่ของไทยนะ คนไทยเขาไม่ได้อวดนะ แต่คือมันมีจริงๆนะ เขาก็ไปถ่ายให้ดูจริงๆว่าอะไรบ้างที่เป็นสินค้าไทยนะ สินค้าเขมรคนจะซื้อกินไหม เขากลัวนะ ไม่รู้ว่าจะสะอาดหรือเปล่านะ ถ้าผลิตได้ไม่รู้ว่าจะสะอาดหรือเปล่า แน่นอนว่าถ้าผลิตได้ก็จะเป็นของจีนนะพี่น้องเนาะ จะเป็นแบบว่าโรงงานจีน ถ้าโรงงานเขมรโดยตรงเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้นะ บ่าวยอดเชื่อว่าไม่สามารถที่จะผลิตเองได้อะนะท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็ดูเอาไว้นะ ดูเอาไว้ว่ามันมีแต่ของไทยนะ ไม่มีของเขมรนะ ของไทยดังไกลทั่วโลกจริงๆครับ ของไทยดังไกลทั่วโลก ของเขมรทั่วโลกไม่รู้นะครับนะ นะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้เอง บ่าวยอดก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ